พอได้กินพี่น้องเอ้ยพอได้กินพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้หลายขนาด บักม่วงหลายขนาดพี่น้องเอ้ยผมหามาเก็บไป หลาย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  เก็บเอาจะเต็มถุงนี่ บักม่วงบักม่วง หลายขนาด โอ้ ม่วงหลายขนาดพี่น้องนี่ ได้หลายขนาดเลยมื้อนี้ บ่มีไผมาเก็บ พี่น้องเห็นบ่ บักม่วงมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใหญ่ขนาด พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุงสิกินให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย หลังจากลุงเก็บได้หน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ มันก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีไผมาเก็บเนาะ ลุงสิแพนกล้องลงให้เบิ่ง ยังเต็มอยู่เด้อพี่น้อง ยังเต็มอยู่ เห็นบ่ เต็มเอเลอาลาอยู่ ลุงเอาถุงมาหน่อยโพด มื้อนี้ ลุงเอาถุงข้าวสารมา ถุงข้าวสาร 5 โลนั่นนะครับนะ ได้ถุงหนึ่งเต็มเลย บ่มีไผมาเก็บมื้อนี้ โอ้ย หลายขนาด พี่น้องเอ้ย หลายเป็นหลายเลย ลุงก็สิย่างมาทางพี้ ขนาดลุงพอแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย มันก็ยังเอเลอาลาอยู่ เอเลอาลาอยู่พี่น้องเอ้ย พี้ ยังเอเลอาลาเลยพี้ บ่มีไผมาเก็บมันหลายมื้อเลย มันก็เลยหลายบาดที่นี่ พี่น้องเอ้ย หลายขนาดพุ้น นำคลองน้ำพุ้นน่ะ คลองน้ำแห้ง หลายขนาดเลยพี่น้อง เต็มอยู่ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ มาเก็บเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ละ <coughs> ลุงก็อยู่นี่ละ อยู่อำเภอโคกเจริญนี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านหนองมะค่า พี้ เดี๋ยวลุงสิแพนกล้องมาทางพี้ให้เบิ่ง พี้เต็มเลย พี้ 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 มันหล่นลงมาเนาะครับเนาะ มันหล่นลงมายังก็เต็มเอเลอาลาเลย พี้ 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 หลายขนาด พี้ มันหล่นลงมา เต็มเอเลอาลาเลย พี้ แพนกล้องมาทางพี้นำพี่น้องเลย หลายขนาด โอ้ย พุ้นแพนกล้องไปทางพุ้นอีกพี่น้อง พุ้น อยู่ในป่าพุ้นก็มี เต็มเลยพุ้น ลุงสิย่างมาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เต็มเลยพุ้น พุ้น เต็มเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น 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 หลายขนาดมื้อนี้ แต่ว่าลุงก็พอแล้ว โอ้ย คันลุงเอาถุงใหญ่ๆ มาใส่เนาะครับเนาะ ลุงก็สิเก็บเบิดเด็ด แต่ว่าลุงบ่ได้เอาถุงใหญ่มา เอาถุงน้อย พุ้นมันก็มีไปเบิดพุ้นล่ะครับผม ก็มีไปเบิดพุ้นล่ะ พุ้น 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 ทางพุ้น แต่ว่าลุงก็บ่ได้ไปถ่ายไว้เนาะครับเนาะ หมากมันก็ยังดกอยู่เด้ หมากมันก็ยังดกอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงสิไปถ่ายให้เบิ่งต้นมัน ทั้งต้นมันเด้อ ลุงสิมาถ่ายทั้งต้นมันให้เบิ่งบาดทีนี้ ว่ามันยังดกส่ำใดเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ พู้น อู้ ยังเต็มต้นอยู่พู้น ดกขนาด เอเลอาลาอยู่ โอ้โห โอ้โห ลุงก็ยืนอยู่ใต้ต้นมันนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวลุงจะแพนกล้องมาทางพี้ให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เฮ้ เฮ้ อุ้ย เอเลอาลาอยู่ โอ้ มันยังดกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ ดกขนาดเลย โอ้โห โอ้โห ดกหลาย แสดงว่าบ่มีคนมาเก็บดนแล้วเนาะครับเนาะ หลายมื้อแล้วบ่มีคนมาเก็บ มีแต่ลุงละมั้งมาเก็บผู้เดียว ลุงบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว เพิ่งจะมาอีกมื้อ โอ้ ข้างบนพุ้นเนาะครับเนาะ โอ้ ข้างบนพุ้นหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หลายขนาดพี่น้อง ลุงสิให้เบิ่งทางล่างบัด ให้ทางล่างอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ทางพี้ก็ยังหลายขนาด โอ้ หลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ดกเป็นดก โอ้ พุ้นน่ะ อยู่นำป่านี่ อยู่นำป่านี่พี่น้องเอ้ย เอเลอาลาเลย พี้ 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 หลายขนาด บ่มีไผมาเก็บดนแล้ว นำป่านี่พี่น้องเอ้ย เอเลอาลาเลย โอ้ มันก็อยู่ในป่าดงดิบนี่ บ่มีไผกล้าเข้ามามั้ง ผมว่า อยู่ในป่าดงดิบนี่เนาะครับเนาะ บ่มีไผกล้าเข้ามาเก็บแล้วมั้งลุงว่า เขาย้าน เขาย้านอยู่ในกลางป่านี่ ต้นมันสองต้นครับ ต้นสองต้น ทางพี้ต้นหนึ่ง พี้ต้นหนึ่ง มีแต่ต้นใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ถ้าอยู่ใกล้ๆ นี่ก็มากด โอ้ มาหาเก็บไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาเก็บไปกิน คันอยาก พอได้กินอยู่ เอาไปกินกับข้าวก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ล่ะ